หน้าเป็นแผลเลยมา เป็นสิวอะไรก็ไม่รู้ สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีวันจันทร์ที่สิบสี่ มาวันจันทร์อีกแล้ว เก่ากลับมาวันจันทร์กันอีกแล้ว มานั่งบ่น นั่งรอ ภารกิจในแต่ละช่วงเวลา <laughs> วันนี้ก็มีอะไรอัปเดตมากมาย ตั้งแต่ผ่านมาเสาร์กับอาทิตย์ วางแผนจัดการคิดนู่นคิดนี่ เพื่อที่จะทำ สิ่งที่สามารถทำได้ดี สิ่งที่สามารถทำได้ดี ก็ไม่รู้ว่าพอจะได้ทำจริงๆแล้วจะทำได้ดีหรือเปล่า แต่ แต่ แต่ก็ ก็ ก็คิดไว้ ก็จะทำ ก็จะทำเลย ไม่อยากปล่อยให้มันเลยเวลาไปมากนัก ก็วันนี้หุ้นก็ร่วง ร่วงหนักเหมือนเดิม เงินเฟ้อสงครามอะไรต่อมีอะไรมากมายมหาศาล หุ้นร่วงหนัก แต่ส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ได้อะไรกับหุ้นสักเท่าไหร่ เพราะว่าปรับพอร์ตจัดพอร์ตใหม่หมดละ เอ่อ ค่อนข้างที่จะ save ตัวเอง ก็อยู่ในหุ้นนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เหรียญคริปโตสองเหรียญที่ถือไว้ก็อย่างละหน่อย ค่อนข้างที่จะช่วงนี้ เอ่อ ร่วงเช่นกัน ค่อนข้างที่จะอะไรล่ะ สาหัส <laughs> บอกไม่ถูกใช้คำไม่ถูก แต่ก็ไม่เป็นไร ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน ต้องนิ่ง ใจเย็นนิ่ง ให้เวลามันผ่านไป ให้เวลามันผ่านไป คริปโตมันก็มีช่วงฟลุก กับช่วงที่ต้องทำใจ ช่วงฟลุกผ่านไปแล้ว ที่เหลือก็ต้องทำใจ เพราะว่าอะไรล่ะ ตั้งใจไว้ว่าจะถือแบบนี้ สองตัวนี้ จำนวนเงินเท่านี้ แล้วก็ถือยาว ถือยาว ตอนแรกตั้งใจว่าอยากจะขุดเองด้วยซ้ำ แต่ขุดไม่ได้ ด้วยอะไรหลายๆอย่าง เงินไม่มากพอ แล้วก็ศักยภาพในการขุดคำนวณแล้วไม่คุ้มค่า แล้วก็ฟังหลายๆคนทั้งข้อดีที่เจอใน YouTube มากมาย ข้อเสียน้อย แต่ข้อเสียที่เจอได้ฟังนั้นก็ค่อนข้างที่จะทำให้เข้าใจ หลังจากที่ฟังแต่ข้อดีมาอย่างเดียว แทบจะไม่มีใครบอกข้อเสียแบบจริงๆจังๆสักเท่าไหร่ มันทำให้เลยคิดว่าผมอาจจะไม่ขุดแล้ว ซื้อเก็บเอา ซื้อเก็บแล้วก็ซื้อทิ้ง ไม่ได้ใช้เงินจำนวนมากมายมหาศาลเลย แต่มันสามารถทำเงินได้จริง ก็ต้องไว ถ้าเกิดว่าอยากจะไอ้นั่น แต่ช่วงนี้มันตก อะไรก็ตกทุกอย่าง เพราะว่ามันมีสงคราม แล้วก็ เอ่อ มีเงินเฟ้อ ดอกเบี้ยขาขึ้น มีอะไรก็ไม่รู้ที่ ที่มันไม่ได้อยู่แถวเนี้ย แต่มันมีผลกระทบกับสิ่งเหล่านี้ ก็ช่างมัน ช่างมัน เราก็ต้องดูดูไป ที่เหลือก็ใช้ชีวิตอย่าง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อย่างปลอดภัย อย่างปลอดภัย ถ้าสิ่งที่ผมวางไว้ทั้งหุ้นทั้งคริปโตมันถูกต้อง ปี หกห้า ผมก็คงมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ สิ้นปี หกห้า หมดปี หกห้า ทั้งปีก็คงมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แต่ระหว่างจากตรงนี้ไปถึงสิ้นปีนั้นผมก็มีโปรเจกต์ที่อยากทำแล้วก็วางแผนไว้ทำได้ก็ดี ทำมาทำได้ แต่ว่าทำแล้วสามารถได้ในระดับที่ได้รับความสนใจก็คงจะดี หวังว่าคงได้รับความสนใจ วันนี้วันจันทร์ก็ไปออกกำลังกายมา ก็รู้สึกแข็งแรงแต่ปวดขามาก ฝนตกระหว่างทางมาสีลม ออกกำลังกายแบบทุกสัดส่วนของร่างกาย แต่ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้รู้สึกปวดขาเป็นพิเศษ ปวดขามากไม่รู้เพราะอะไร รู้สึกปวดขาสุดๆเลย เสาร์อาทิตย์ก็ปวดไหล่ขวาไหล่ซ้ายต้นคอปวดไปหมดเลย เมื่อยปวดอะไรก็ไม่รู้ ทายาหม่องชาทาไปทั่ว วันนี้ก็มีภารกิจสำคัญอีกหนึ่งภารกิจที่อยากทำแล้ววางแผนไว้เรียบร้อยละ ก็ ก็คงจะอีกไม่นานว่า ว่าจะสำเร็จได้ผลออกมาเป็นยังไงไม่รู้ แต่ก็ ก็มีแผน ก็มีแผน มันเป็นแผนระยะยาว แผนระยะยาว หวังว่าจะดี หวังว่าจะออกมาได้ดี ตอนนี้ใน YouTube กับใน TikTok ก็มีคนติดตามดูขึ้นมากขึ้น ก็ขอบคุณเช่นเดิมนะครับ ขอบคุณมากๆเลย มีคนติดตามขึ้นเรื่อยๆ ทีละหนึ่งคนสองคนผมก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณนะครับ ผมก็ดีใจ ก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมีคนมานั่งฟัง หรือกดติดตามกดไลค์ให้กดอะไรให้ ก็ขอบคุณเช่นเดิม ใครดูคลิปนี้หรือฟังคลิปนี้สนใจหรืออะไรก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้ความสนใจ ตอนนี้ก็ขอตัวบันทึกเพียงแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อน ขอบคุณอีกครั้งที่กดไลค์แล้วก็นั่งฟัง ขอบคุณครับ